เหมือนกันแล้ว ต่อจากเมื่อกี้เหรอ
เจ๊แต่มันเป็น ดูที่บอกนั้น
เอา ขุดออกสิธาตุ ใช้สำหรับใช้ในนี้ได้
สิบก้อน
ใช้นานแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ได้
ไปนู่นละ
เนื้อหมูเราเสร็จหรือยังวะ นี่ ดูตรงนี้สวยนะครับท่านผู้ชมดูท้องฟ้าตกได้เลย มาอยู่หลังเราแล้ว เราเล่น
อุ้ยเกือบตก
ตก เฮ้ย เจ้าตุกเฮ้ยแกเกือบดันเจ้าตุกฉัน เจ้าตุกอันนี้สิ เจ้าตุก ลุกขึ้นมาโอเค เจ้าตุกแกอยู่นี่อย่าไปไหน อ้าว ตุกเฮ้ยว่าตกนึกว่าตกไปแล้ว
ตก
ใครตกวะ
อืม ให้คำปลาใครตก
หมาเราไม่ตก หมาเราแค่จมดินเลย รอดึกๆหน่อยโอ้ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ววันนี้เราจะไปบู skeleton กันนะครับผม ไอ้ผีกระดูกเนี่ย โครงกระดูก ป่าวันว่ะลงไปของไปสู้เร็วๆ
เดี๋ยวไปก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของสร้างอาวุธเลย
เอาไฟด้วยไฟด้วย
โอ้เรามีเก้าอัน
อะไรก้าว เอาไฟไปด้วยเอา ไฟเอาด้านหลังนี่
ด้านหลังไหนไม่เห็นเลย นะ ยังยังไม่ได้ไฟเลย
ไม่ต้องปิดดีกัน
อ๋อเราเห็นแล้วใช่
ไหน
นี่
อ๋อ เป็นสามสิบสอง
ไฟ
มามามาเราจะเอาหมาเราไปสู้ไหมเนี่ยเฮ้ยตกเกือบตกเกือบตกครับท่านผู้ชมอืม
หมาเธอไว้ตรงนั้นดีแล้ว
ไม่ไม่เอาไปสู้อ่ะ
ไม่ต้องไป
โอเค
มันตายหรอ
ไป
เดี๋ยวเก็บของอ่ะ
ของที่จะไปเงิน
ไม่เรามีสองอันอยู่แล้ว
นี่เรามีอันเดียว ไปก่อนเลย
อืม
เราจะไปเราก็ต้องไปด้วยกัน เก็บของจำเป็น
เดี๋ยว ลง
อันนี้ไม่ต้องเนื้อหมูไม่ต้อง
เธอต้องเอาไม้ขีดไฟไปวางไว้ก่อนเธอไปก่อนเลย เออนอนก่อนดิพูดไปเก็บมันดีกว่าใช่ไหม
เก็บเลย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไปบู๊เลย
โอ้แม่ของเธอนะจอดำจะตาย
แบตมันจะหมดนะโอเค ว่านอน
ตอนเช้าค่อยไปเก็บ
ไปเร็วหมาตก
ไปเก็บอะไรเหรอ
เก็บกระดูก
โอ้สอง
เจอแล้ว
ไปสู้มาเร็ว
เราไม่สู้เราเจอ
ได้ยังได้ยัง ได้ไหมวะ
ไม่ได้เจอ
ไปไปหาอื่นเลยไปหาที่อื่นไปหาที่อื่น ที่อื่นน่าจะมี บอกแล้วให้ลงไปบู๊ ปักไฟไว้ก่อน เพื่ออนาคตที่
ไปฆ่าวัวดีกว่าเนี่ย
ไปฆ่าแล้วเอาหนังมาให้เราหน่อย
มันได้หนัง
ฆ่าวัวแล้วเอาหนังให้เราหน่อย เฮ้ยเจอกระดูกแล้วเจอกระดูกแล้ว หนึ่งอัน
เอาให้เขา
อืมกระดูก
เรายังไม่กลับบ้านมาเลย
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เจอของงงละเอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากทำ
ใช่ไงอย่างนี้หาไม่ได้นะ
อืม
เฮ้ยหมาถูกรบ รบเร็วเจ้าถูก พ่อจะไปเกิด
เธอ เธอหนีเธอไม่สู้
ไม่หมาตู
หนีแล้ว
ไม่ ไม่ได้เอามา อยากจะร้องไห้ อย่า น้ำตาผมจะไหลแล้วตอนเนี้ย เออ
นี่ของเขา
ไหน โกส เย้ ได้ของ ครีเปอร์
เฮ้ยมันตาย มันตายไหม
ตาย แกนี่ฉันแค้นกับแก เจ้าเป็นเพื่อนกับดีของ
ใจทุกอันเลย
ไหนวะทดสอบไหน อย่าหลงนะหลงนี่เกียดตาม
ผมก็ตายเลย
ตายเลยไปเก็บของมา
ไม่ต้องเก็บแล้ว
ไปไหน
เธอตายแล้วหมาจะไม่ตามเธอ
หาอยู่
เธอแล้ว
เฮ้ยเจอกระดูกเจอกระดู
นะ
กลับบ้านเรากลับบ้าน
วิ่งอีกแล้วเหรอ
ให้สิ creeper เฮ้ยหมาอย่าไปสู้เร็วขึ้นบ้านก่อน
คือเรากำลังกลับมานะมาเจออะไรสักอย่างน่ะ
อืออืออือ มา creeper มามาระวังก่อนนี้ อะไรวะ ทางซ้าย ซ้ายทางไหนอะ
ใส่ที่เก่าเท่านั้นแหละ
ข้างหลังเหรอ ไหน ไหนไหน
เร็วเราเจอหมา
ไหนอะ
เจอโค้งหมา เยอะทางนู้น ไหน ตรงเนี้ย
นั่น
มันน่าจะใช่นะถ้ามัน ถ้าไม่ใช่ก็บอก
เลิก
ไม่ใช่
หลบไม่เป็นอยู่ไหนวะ ฝั่งนู้นหรือเปล่า
บ้านเราอยู่นู้นใช่ไหม
บ้านอยู่ทางนู้น
ไหนไปทางบ้านนั่นแหละ
ทางบ้านอ่ะ
เออ
เนาะ อยู่ไหนวะ
เราเจอหมาแล้ว
ตอนที่มันอยู่ รู้แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเอาให้กระดูกเอง จับหมามาจับหมามากัดกันเลย
บ้านเราเออตรงไป
จับหมามากัดกันเลยมัน อืม นะ
เออตรงไปเลย
ของเราเนาะ
อืม
กันกัน
เออมาให้กระดูกด้วย
อ๋อ แบ่งกัน นี่นะ แบ่งกันให้หน่อย เอ้ยมันอยู่นี่ มันอยู่ทางนู้น
ยืมโทรศัพท์
มันอยู่ทางนี้ หาได้ละ หายแล้วอ๋ออยู่นี่
นะ
เอ๊ะกระดูกหมดเลย ดีใจละ
เรื่อง
หาใหม่อะ
กระดูกเยอะ
หาใหม่อะ โอเคครับ
<laughs>
เรามันไม่ถูกวะ
What? What do you mean? What the fucking shit?
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับนี้ เดี๋ยวดิ ใครมีเนื้อเอ้ย เราขอเนื้อสดๆไปหาเนื้อหน่อย
ไม่เกี่ยว
เนื้อไก่มา เนื้อไก่ก็ได้ ได้หมด
ค่าย
ไม่ดัก
ไม่รู้อ่ะ
เธอไม่ได้ไปป่าสามเรื่องเพราะว่าป่าหรือยัง
ไฟมันรวดเร็วมากเลย
หืม
ไฟมันรวดเร็ว
ในต้นไม้ต้นไม้ สามต้น
เอ้ยอยู่เฉยๆดิตุ๊ก
เข้าแล้ว
มืดหรอ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนนี้
ว้ายมีที่ไหน
ถ่านอะไร
ถ่านอ่ะ
เออใช่ใช่ น่าจะใช่ใช้หมดละถ่าน
ฮะ
ใช้หมดแล้วถ่าน
ถ่านนะสี
อืม
อ๋อ
ใช้หมดแล้ว
ถ่านไว้
เออยังมียังมีอยู่ยังมี โต๊ะนั่งลง
หลับ
คนมือ
โอเค โอเคนะครับก็ต้องขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ